อืม
อืม อร่อยมากค่ะ
แนะนำนะคะถ้าใครมาที่นี่คือต้องสั่งเมนูนี้นะคะมันเข้ากันมากเลยค่ะ
ร้านสองฝั่งคลอง ริมคลองบางตลาด อำเภอ pakkret จังหวัดนนทบุรี ยังมีอีกหนึ่งร้านอาหารที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของวิถีชีวิตไทยในอดีต กับบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง พร้อมวิวคลองสวยๆ และรสชาติอาหารไทยแท้ๆ ที่ใครได้ลิ้มลองก็ต้องประทับใจ เรากำลังพูดถึงร้านสองฝั่งคลอง ที่นี่คือร้านอาหารไทยที่เปิดต้อนรับผู้คนทุกวัย และอาหารพื้นบ้านรสมือแม่ที่หากินยากในยุคนี้
นอกจากอาหารแล้ว จุดเด่นที่นี่ก็คือบรรยากาศริมคลองที่เงียบสงบ ชวนให้ผู้มาเยือนได้ย้อนกลับไปสู่วิถีชีวิตชาว pakkret ในวันวาน ไม่ว่าจะนั่งรับลมเย็นๆบนระเบียงริมน้ำ หรือนั่งในเรือนไม้ไทยๆ ก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้าน
พี่ทีค่ะช่วยแนะนำร้านได้ไหมคะว่าที่ร้านมีความเป็นมายังไงที่สองฝั่งคลองที่เนี่ยค่ะ
ได้ครับอ่าจริงๆแล้วสองคลองเนี่ยเราเปิด เปิดมาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
ค่ะ
แต่พอช่วงหลังมาผู้บริหารเขาอยากปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นเอ่อ destination สำหรับอ่าในส่วนของโซน pakkret บางอ่านนทบุรี
ค่ะ
ก็เลยก็เลยก็เลยมีการ renovate ร้านใหม่
ค่ะ
รวมถึงอาหารใหม่ๆที่เราเพิ่มเข้ามาครับ โอเคครับวันนี้เราคัดมาสามเมนูนะครับ
ค่ะ
เริ่มต้นจากลาบปลากระพงครับ
ค่ะ
เราใช้เป็นปลากระพงสองน้ำซึ่งจะมีความเนื้อแน่น แล้วก็รสชาติอร่อย
ค่ะ
แล้วก็เป็นใช้สมุนไพรจริงๆแล้วสมุนไพรเองทางร้านน่ะเรามีพืชผักสวนครัวเราปลูกกันเอง
ค่ะ
ครับผมอย่างที่สองเลยคือจะเป็นปลาหมึกแดดเดียวครับ
ค่ะ
เราสั่งตรงจากซัพพลายเออร์ที่ปราณบุรี
ค่ะ
เป็นเป็นพื้นบ้านของชาวประมงครับ
ค่ะ
ครับและส่วนของเมนูสุดท้ายคือแกงโจเนื้อน่องลาย
ค่ะ
ก็ทางเชฟเขาจะใช้วิธีการไปตุ๋นครับ
ค่ะ
ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วก็ใช้น้ำซุปเนี่ยผสมกับกะปิในสิ่งที่เป็นสูตรของเชฟ
ค่ะ
จริงจริงๆแล้วอยากแนะนำเป็นตัวปลาหมึกแดดเดียวก่อนแล้วกันครับ
อืม จริงๆทานเปล่าๆก็อร่อยนะคะไม่ต้องจิ้มก็ได้นะเนี่ย
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเนื้อปลาหมึกอะเด้งมาก
ใช่ค่ะ นี่ค่ะเมนูลาบปลากระพงนะคะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ
รสชาติจัดจ้านแล้วก็มีความแบบว่า เปรี้ยวนำ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็คือเข้าถึงลาบเลยแหละนะคะรสชาติก็คือถูกปากเราแน่ๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้นะคะชื่อเมนูว่า
แกงรัญจวนเนื้อน่อง
แกง
แกงรันจวนเนื้อน่องลายค่ะคุณผู้ชมค่ะดูดูดูเนื้อเอ็นสิคะอยากให้ดูใกล้ๆนี่
ลายครับ
ยิ่งใหญ่มากอลังการมากขออนุญาตชิมนะคะ อืมก็คืออร่อยมากๆแล้วก็เนื้อก็คือมีความนุ่มมากแล้วก็ไม่ได้เหนียวอะไรขนาดนั้นเลย
ครับก็ถ้าเป็นวัตถุดิบหลักเราก็จะมีพวกเนื้อน่องลายแล้วก็ตัว
ค่ะ
ค่ะ
เอ็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นน้ำซุปเนี่ยเชฟเขาก็จะมีที่เขาเคี่ยวน้ำสต๊อกเอาไว้แล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงกะปิที่เขาไปผ่านกรรมวิธีเป็นสูตรของทางร้านเรียบร้อย
อืม
พอเวลาลูกค้าสั่งเราก็ทำที่ต่อที่ครับ เอ่อจริงๆแล้วการเดินทางที่มาได้หลายหลายทางนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ช่องทางหลักจริงๆแล้วสามารถถ้านับจากห้าแยกปากเกร็ดเนี่ยเข้ามาทางตามป้ายคำว่าวัดกู้หรือกาล
ค่ะ
ค่ะ
นานก็ได้ครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยจะมีป้ายของสองคลองตามแนวมาตลอด
ค่ะ
ค่ะทิ้ง contact ไว้สำหรับคนที่สนใจได้ไหม
ได้ครับเออสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเราเรามี Facebook
ค่ะ
ชื่อว่าสองฝั่งคลอง
อืม
ร้านอาหารสองฝั่งคลองครับ
ค่ะ
ค่ะ
และในส่วนของตัว ไลน์ แอดหรือหรือในส่วนของ ไอ จี มันก็จะเป็นตัวร้านสองฝั่งคลอง
ค่ะ
ค่ะขอขอบคุณพี่ทีมากๆเลย
ครับ
ค่ะ
นะคะวันนี้อาหารอร่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะค
มากๆเลยนะค
ครับขอบคุณค
ะ
ะ
รับ